สิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and students of M C U Wang Noi District, Ayutthaya Province. From the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present, humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the Triple Gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศลหลายคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งเป็นคณะของบริษัท เอ ซี เอส ที โดยคนสุชาดาธรรมสุวรรณ พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน วันนี้นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบ เป็นข้าวเหนียวหมูจำนวนหนึ่งร้อยห่อ ขนมเบเกอรี่จำนวนสามร้อยกล่อง ขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของดรมลิวันประยงพันธ์ พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน วันนี้มาทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของดรกุล ดรมลิวันประยงพันธ์ ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นสี่พัน บาท ขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะร้านเบเกอรี่โดยนางเยาวมานวงศวัสดิ์ วันนี้นำภัตตาหารข้าวหวานเป็นขนมคุกกี้แมคโดนัลด์มาร่วมถวายเพล คณะที่สี่เป็นคณะของท่านพลตำรวจเอกเสริมคุณหญิงชโลบลจารุรัตน์ พร้อมด้วยน้องหญิงคุณแม่ตุ๊ก วันนี้นำข้าวเหนียวเปียกลำไยและกล้วยบวชชีมาร่วม ถวายพระสงฆ์ คณะ ที่ห้าเป็นคณะของนายสุศยาสิริธัญพรรองผู้อำนวยการกองวิชาการและผู้จัดการสำนักพิมพ์มจร วันนี้มาทำบุญคล้ายวันเกิดนายสุศยาสิริธัญพรบริจาคปัจจัยเป็นค่า ภัตตาหารไปจำนวนเงิน สองพัน บาท คณะที่หกเป็นคณะของวิไลป้องกันราชอาณาจักร นำโดยท่านพลตรีเจนสิทธิ์คนศิลป์และด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ดิษฐ์ได้ได้พร้อมกับคณะโดยการประสานของรองศาสตราจารย์ดรสุรพลสุริยพงศ์วันนี้ได้ มาถวายปัจจัยเป็นทุนการศึกษา สองแสน ห้าหมื่น บาทนอกจากนั้นก็มาถวายภัตตาหารบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่านนะเอาพระสงฆ์ พร้อมแล้ว ช่วงนี้ปิดภาคการศึกษาจากนั้นพื้นก็จะไม่เต็มปกติถ้าเปิดเปิดเปิดเรียน ก็จะเต็มพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยห้า ห้าร้อย รูปทั้งหลังโน้นเป็น มหายานเป็นเป็นแม่เป็นภิกษุณีแล้วก็เป็นพระสงฆ์ฝ่ายมหายานก็ฉันภัตตาหาร มังสวิรัติอยู่ด้านหลังโน้นอีกส่วนหนึ่ง จากนี้ไปพระสงฆ์ท่านนั้นจะได้พรเป็นภาษาบาลีขอเชิญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล และจ้างติดปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไปพระสงฆ์จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวันจันตุสัพพะโร
วิวัจจันย
โค วินาศตุมาน
เต ภวัต
วันตรายโย สุขี เทียคายุโกภวะสัมเพียนติโย วิวัน
จัน
ตุสัพพะโร โค วินาศตุมานภวันตวันตรายโย สุขี พายุโกภวะสัมเพียนติ วิวัจจันตุสัพพะโร โค
วินาศ
สัตุมันเตภวันตวันตราย
โย
สุขีเทียกายุโกภวะอภิวัน
ธนาสิ
เลียนสเนียนจังวุฒาปจาย
โน
จันตารโธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง อาลังโส อัตตลัต โท สุกิโต วิโรนโห พุทธัส
ส
สะเน อโร โก สุกิ
โต
โห อิตาสัมเพ อิยันติปิโส อัตตลาโท สุกิ วิโรนโห พุทธัสสะสะ
เน
อโร โก สุกิโต โห อิตาสัมเพ อิยันติปิโส อัตตลาโท สุกิโต วิโรน
โหพุท
ทัสสะสะเน อโร โค สุกิโต โห อิตาสัมเพ อิยันติปิภวตุสัม
ปมัง
กาลังรักกันตุสัมปเทวัน สัมปพุทธานุภาเวนัสสันตโส
ติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนัสสันโส
ติภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสสันโสติ อาวันตุเตปฏิสังกายโยนิโสเปียนดา ตังปฏิเสวามิ เน วันตวายนามาตายนา
มัน
นานายนาวิปุสนายะ ยาวานเตวะอิมันตกายะปฏิติยายาปนายาวิ
องสุป
รติยาพรหมจริยานุกายะ เอ ติปุรานันจะเวตัสบติอังกามินะ จะเวตนังนาอุปาเทสามิ ยานตรังจะเมบ สติอนวันตตาจะปัส
สุวิ
หารจ เตียปตังกินังปตัง
กินัง
มโนกัมมังปเนเทเตปทัง
กินัง
ปตังกินานิกัตตวานารพันตเต ป ทังกิเน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา